ปลาซิวแก้วค่ะ ได้มาสดๆจ้า
ขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะ จังสิเข้ากันดี
หมกเลยค่ะ หมกใส่เกลือใส่ใบปะอีตู่ พี่น้องเอ้ยหมกหอมๆเนาะ
จ้า ไปหาก็พอได้กินเนาะ แล้วค่ะไป
หัวมันเป็นตรงสีเหลืองๆเนาะเนาะ
ลองดู
หมกค่ะหมกใส่ใบปะอีตู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นค่ะพากันไปยกสะดุ้งปลาซิวแก้ว
แต่รุ่นตองกันมันกรอบมันที่ห่อบ่ได้
ค่ะหมกแล้วค่ะ ตอนนี้หมกแล้วรอกินแล้วค่ะรอกิน เสร็จสับเรียบร้อย นี่เด่นไม่กัดลงมา
ปลาซิวแก้วหมกกินกับแจ่วข้าวฮ้อนๆ โอ้บ่งามเดี๋ยวฝ่ายังไม่กัน หอมแท้สุกไปหึ
ค่ะน้องมา พี่น้องเอ้ย หมกปลาซิวแก้ว ยกมาได้โอ้ยหอมทั้งวะ
ยั่วมากเลยค่ะ ยั่วกิเลสมากเลยค่ะ ว้าว โอ้ยฮ้อนเสร็จสับค่ะ
ตัวใสๆเนาะ
นี่อ่ะ หอมเลยค่ะ พร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่จำแจ่วลงเข้ากันอ่อมล้อมเลย
นางวางดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า FC ทั้งไก่ทั้งไก่ก็ได้ นางว้าหมกปลาซิวแก้วสู้กินแล้วจ้า
มาค่ะ
ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ ปั้นข้าวเหนียว โอ้ยน้องว่าฮ้อนหลาย
ค่ะสุกใหม่ๆโอ้ยสิไปใส่รอด ความอร่อยในเช้านี้สิไปใส่รอด
มาเด้อค่ะมาเด้อ
เป็นไง พอดีแม่นบ่สุดยอดเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเราไปอีกไหม
หอม
แม่น
หอมผักอีตู่กับปลามันสดมันหวาน
ป ลามาสดๆใหม่ๆ
จ้า
นี่แหละค่ะของกินอีสาน พากันหากินได้ง่ายๆเนาะค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นก็ไปอยู่หาอยู่หากินนะน้องว้า
ก็ จ้าหาอยู่หาอำทำเข้ากันอำลำ
เข้ากันอำลำค่ะเข้ากันอำลำ
ถ้าตกตอนค่ำแล้วก็ไปหว่านแห ตอนเช้าก็พากันไป ยกยอได้ปลาซิวแก้วเด้อแม่